โอเคมาเรามาต่อกัน part 2เลยนะครับคือพอดีมันมี cutscene ด้วยครับแต่ว่าแบบว่า ผมไม่ได้เปิดให้ดูคือเข้าเกมมาปุ๊บมันก็อันนี้เลยอะ ทำอะไรอยู่เงาเหรอไปได้แล้ว รู้แล้วน่า โอ๊ยแป๊บนึงนะ โอเคโอเค เธอก็รีบจริงๆเลยนะนิโคลสเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรเนี่ย what the fuck what happened
ひでえなこりゃ。
เละไปหมดเลย แฮ่เห็นนะเมื่อกี้เอ้ยมันพังได้ไหมอะ โอเคมันเราก็ไม่ได้ไอ้นี่อยู่ดี โอเคผมได้อัพ skill มานะผมเราสามารถบึ้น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 มาได้3รอบแล้วนะครับดูนะครับดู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  เอ้ายังไม่ได้โชว์ อะไรล่ะไคฟรอสอ่ะนะ โอ้ยแมลงนี่อีกแล้ว โอ้ สไตล์แรงอันนี้อยู่แล้วครับผมถ้าเราทำ combo ต่อไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดไม่โดนโจมตีเลยเว้ยคือมันจะเพิ่มแรงให้เราไปเรื่อยๆนะผมจากนี้แรงดีครับผมมาครับมาบอกแล้วอัพ skill มาโหดมากขั้นเทพขั้นเทพ นี่บึ้นได้3รอบบึ้นได้3รอบดูดูดูเอาเองก็แล้วกันเนี่ยฮะดูดูดูให้ดี การอัพ skill นี้ไม่ใช่เล่นๆอัพ skill นี้มันไม่ใช่เล่นๆอัพมาเพื่อจัดการพวกมันโดยเฉพาะอัพมาเพื่อจัดการมันโดยเฉพาะ นี่มาครับ เน่เป็นไง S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  นะ W Trigger โอ้โหโคตรเท่อะ เป็นไง ผลจากการอัพ skill ของพี่เฮ้ยไม่ใช่ของผม
しかしなんで悪魔だ。
ทำไมพวกปีศาจถึงได้มารวมตัวกันอยู่ในเมืองแบบนี้นะ
こっちはなんだ。
มันมีอะไรบางอย่างหรือเปล่า โอ้ยไม่รู้ว่ามีอะไรบางอย่างแต่อะไรมาอยู่ด้านหน้าผมก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย หุยมันโดดมันดีดตัวเอ้ย
たらありゃしない。
จะไม่ให้ผ่านไปง่ายๆเลยใช่ไหม เออจะไม่ให้ผ่านไปง่ายๆเลยเหรอฮะทำไมต้องทำให้มันยากเย็นวะฮะ ฮะฮะ ฮะ มันเออว่ะผมไม่ได้ใช้แขนเลยเมื่อกี้เออผมไม่ใช้ปะวะ เอ้า อยู่ๆก็มาจากไหนเนี่ยฮะ มาจากไหนมาจากไหนมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอเวนไอเวนไอเวน ตาย อ๋อโอเคกดโอคือมันจะเป็นการ อ๋อเยสก็เท่เฮ้ยขอโทษนะครับ ผมไม่ได้พูดหยาบนะครับเมื่อกี้เป็นอารมณ์ของการเล่น นะเพื่อความเข้ากันและความสมดุลของเกม ไม่เกี่ยวเชี่ยเลย มันเอ้า เออว่ะลืมไปว่ากดปุ่มนี้มันจะใช้นี่หว่าลืมไม่ได้ไงวะเนี่ย ผมเผลอใช้ไปแล้วว่าไม่เป็นไรหรอกเสียไปอันนึงถือว่าเดี๋ยวค่อยเก็บเอาตามทางแล้วกัน มันเปลี่ยนไม่ได้เหรอ นี่ โอ้เองนี่มันเท่อ้าวได้ตัวใหม่แล้วนี่ไง อะไรเนี่ย ยมทูตเหรอ เฮลไซน่าเหรอ ผมจะเรียกมันว่า The Reaper ก็แล้วกันนะครับเพราะแม่งเหมือนมากมันเขาเท่ จะเท่เกินไปแล้ว โบรัตตา โอ้ยโดนเว้ยโดนเว้ยโดนเว้ย มาดิเวนมาลากมานี่เลยเสยขึ้นครับ combo ไป combo ไป combo เดี๋ยวแป๊บนึงชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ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 ชาร์จดับก่อนนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอโทษทีลีลาขอโทษทีลีลาละกันเอ้ยมันยังใช้ไม่เต็มนี่หว่าเมื่อกี้ อุ้ย ไม่เป็นไรถือว่า สุดยอดแล้วเป็นไงอัพมาเพื่อจัดการพวกมึงโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยฮะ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  มาดิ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  หมดเนี่ยมันยังไม่ตายนี่หว่า เรียบร้อย hotel โอเคไป เข้าไปด้านในกันเถอะ แล้วเราเปลี่ยนสลับแขนไม่ได้หรอ เพราะผมกดใช้แล้วมันก็ใช้ไปเลยเนาะเฮ้ยนี่ไงเจอแขนใหม่เจอแขนใหม่ ได้มาแล้ว โอเวนเจอร์ โอเคมี ผลึกแดงตรงนี้ แล้วอะไรวะ มาจากไหนเนี่ย บึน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 นอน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 แป๊บหนึ่ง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 นะ มันบึ้นยากมากเลยนะเข้าใจใช่ไหมมันบึ้นยากมากเลยเข้าใจใช่ไหมล่ะเข้าใจใช่ไหมล่ะเข้าใจใช่ไหมล่ะรู้เลยว่าเข้าใจรู้เลยว่าเข้าใจ นะแต่ช่วยรอกันหน่อยช่วยรอกันหน่อยมึงจะไปไหนมึงกลับมานี่มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน กลับมานี่กลับ โอ้โหเจแม่นะกา ไป ทางไหนอะ ทางนี้หรอแล้วทางนี้ไปได้ไหม เหมือนมีของอะไรให้เก็บอย่างนี้ไง โอเคมันเอ้ยมันมีนี่ไงผลึกฟ้า ผลึกฟ้าคือ เป็นผลึกสีแดงเหมือนกันเหรอ เฮ้ยไอ้มุมซ้ายเราเนี่ยมันคืออะไรอะ อ้าว
はあ、
เฮ้ย
俺の方が先に着いちまう。
สงสัยจะต้องรีบก่อนนายแล้วล่ะวี อะไรคือ ตอนนี้วีกำลังจัดการกับพวกมันอยู่เหรอเราไม่คิดจะไปช่วยมันหน่อยเหรอเนโร นี่สุดท้ายกูต้องลงมาด้านล่างอยู่ดี มันเป็นตาม บทของเกมอยู่แล้ว โอเคมันพังไม่ได้นี่หว่า ไปตรงอื่นก็ได้ ไม่อะไรก็แล้วกันถ้างั้น
当選簿か。
พยายามจะหยุดฉันจังเลยนะ
どうしたもんかな。
ทำยังไงดีล่ะทีนี้ เฮ้ยกดผิด
なるほど、
เอ้ยมันต้องกด
使えそうだな。
โอ้โหทำไมมันน่าเกลียดจังวะ ชื่อโคตรน่าเกลียดเลย โอเค เราก็ต้องไปใส่ในยัดในรูนี้ใช่ไหม เพื่อ ให้มันจัดการ คือทำไมต้องเอาคอนเทนต์นี้ออกมา <laughs> มันดูน่าเกลียดยังไงไม่รู้อ่ะ โอ้โห แตกเรียบร้อย เอาละไปเราไปกันต่อเลย
ぶった切って進めりゃな。
แค่นี้ก็ผ่านไปได้แล้ว มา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 
しかし V は何者なんだ。
วีดูไม่เหมือนปีศาจเลยนะ ไม่เหมือนเลยแหละ มีไม้กระทาเปลี่ยนผมได้ เปลี่ยนสีผมได้ แล้วก็มีนกพูดได้อยู่ข้างๆมันอะ
待て、どっちから来たんだっけ。
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ฉันมาจากทางไหน อะจะไปรู้ไหมเนี่ยพี่ กดไงอะ LS ปุ่มไหนวะ แป๊บนึงนะ ช่างมันเถอะช่างมันแล้วกัน โอเค เอาไว้ไปอัปเกรด เอาแต่ดันเจอนะสิเนี่ย เจออะไรก็ไม่รู้นะบึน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  อะ โอเค มันหนี มันจะหนีไปไหนเนี่ย โบรัตา เอามันนึกว่ามันตายแล้ว เอา ตายดิ มึงอย่าอึดอย่าอึดให้มาก ขอร้องอย่าอึดให้มาก โอ้โหอันนี้อีกแล้ว
またかよ。
อีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องใช้ไอ้นั่นอีกแล้วครับ แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้เรามาทางนี้ได้เหรอ อุ้ย แล้วทางอื่นนะทางอื่นมัน นี่ไง ว่าแล้วมันไม่เคยมีอะไรให้เก็บของดีๆหรอกเกมเนี้ย มันต้องมีอะไรบางอย่าง มันต้องมีอะไรบางอย่าง ต้องมีอะไรบางอย่าง อย่า ต้องมีอะไรบางอย่าง ต้องมีอะไรบางอย่างใช่ไหมล่ะฮะ ฮะ ผมจะใช้แขนอันนี้นะครับ ใช้ไงวะ เอ้ยนี่แหละเปลืองชิบหายเลย เพื่อเก็บไอ้นี่แหละเมกาบัสเตอร์ มา โหแล้วมือเราอย่างเท่อะ โอเค แล้วชั้นบนมีชั้นบนมีอะไรวะชั้นบน ทางมันตันแล้วทำมาทำไมก็ไม่รู้เนาะ โอเคงั้นไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ เราต้องไปทางซ้ายนี่ โอ้โอ้โอ้เสียงรถด้านนอกขอโทษนะครับ มีผลึกสีฟ้าตรงนี้ แล้วก็ หาก่อนหาก่อน มันให้เราไปหาไอ้หนอนนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงมาอีกแน่เลย ผมว่าเดี๋ยวมันก็มาอีกเว้ย มาแน่ บอกแล้วมันไม่เคยให้เราเก็บอะไรดีๆหรอก มันก็ต้องมีอะไรบางอย่างนะถูกไหมล่ะ เข้าใจไหมล่ะเข้าใจไหมล่ะเข้าใจไหมล่ะฮะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ มันใช่เนี่ยมันใช่ มากันเยอะจัง เมโตเรตโอ้ยโดนฟัน โอ้ยมองไม่เห็น ทำไม เฮ้อ คุเร นี่เป็นไงล่ะ ของดีบอกต่อแล้วกันอันนี้ หมดเถอะโอเคหมดละ ถ้าเราลงไปด้านล่างนั้นก็คงจะลงไปชั้น ด้านล่างเพราะว่ามันไม่น่ามีอะไรถ้างั้นเรา ไปต่อกันเลย ฟุบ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 นี่ เอาอีกแล้ว ทำไมต้อง ทำแบบนี้มาด้วยไม่เข้าใจมา ทางมันยาวเนาะเฮ้ยแป๊บนึงมาเอาของก่อน ทางมันยาวเนาะ อ๋อไอ้นี่มันมาบังเอาไว้ เอ้าอุตส่าห์ชาร์จดาบรอไว้เลยนะเนี่ย อะไรนะยันอะไรเนี่ย ภารกิจลับโอเคเราจะข้ามภารกิจลับไปแล้วกันเราจะทำแค่ในเรื่องหลักนะฮะ ไป เฮ้ยภารกิจลับนี่มันเป็นเรื่องหลักพอวะหรือไม่ใช่ มันน่าจะไม่ได้รวมกันหรอกน่าจะแยกกัน โอ้แล้วชาร์จดาบซะเต็มเลยอุตส่าห์แบบพร้อมบวกแล้วอ่ะ ดูดิ มา เฮ้ยก็รู้อยู่แล้วแหละอันเนี้ย เก็บเลือดก่อน มา จ้ะ อย่า มา อย่าเพิ่งตายสิมันไม่หนุกนะอย่างเงี้ย เป็นไงล่ะยิงแบบมองไม่เห็นยิงแบบไม่ดูยิงแบบไม่มอง ปิดตายิงกูก็ยิงได้กูแค่ไม่ทำเท่านั้นแหละใช่ไหมล่ะ โอเคไปกันต่อเลยครับ โอ้นี่มัน ลากไคฟอร์ส
やれやれ、クソみてえな木だ。
ยาเรยาเร ชักจะรำคาญต้นไม้โง่ๆนี้แล้วสิเพิ่งเห็นว่ามีผลึก2อันนี้ด้วย โอเค มา โอ้เอาอีกแล้ว เฮ้ยกดผิดกดผิด อ๋อมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยอ้าวโอเคได้ไหนๆก็เจอละ ช่วยไม่ได้แล้วนะ จัดการหน่อยแล้วกัน มาดิมาดิ พวกแมลงหวี่แมลงวันเอ้ย ชาร์จเราไว้ก่อน ปรับ มีอีกแล้ว ชอบจริงเลยเวลาด่า ไม่เอาหน้า
こいつにはうんざりだ。
ชักรำคาญแล้วสิ อย่า อ้าว ง่ายจัง ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ตัวอ่อนของ นิดฮอกอะไรเนี่ย เราจะรีบไปเลยครับ มันมาแล้วมันมาแล้วมัน ก็คิดไว้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่เคย มีอะไรดีๆให้เลยสักอย่าง นี่นี่นี่ สองตัวด้วยกัน <laughs> ตัวใหม่อีกแล้ว ตัวใหม่อีกแล้วตัวใหม่อีกแล้ว มันใช่ไหมตัวใหม่อีกแล้ว ตัวใหม่อีกแล้วเหรอ ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นพี่น้อง ใจเย็นๆไม่รีบนะไม่รีบ ได้ทุกคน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  ได้ทุกคนเลยเนาะ มา เป็นไง จบ แบบนี้ง่ายกว่าเยอะ ตัวใหม่แล้วไงมันก็แค่แบบ เอามาโชว์เล่นๆอ่ะ อ้าวขึ้นไงวะเนี่ย อ้าวเดี๋ยวถ้าเราไม่มีแอร์ไฮทำไงอ่ะ เห็นนะ อ๋อมันก็น่าจะเหยียบขึ้นมาได้แหละช่างมันเถอะ จะสงสัยอะไรนักหนาวะ อ้าวกดผิดด้วยเป็นไงล่ะ เติมเลยอันนี้ โอเครอก่อน ชาร์จรอเลยอันนี้ชาร์จรอชาร์จรอ มา
力は手に入れた。
ไม่อยากจะพูดนะ
いけるぞ。
แต่แขนใหม่นี่เจ๋งไปเลย อ้าวไม่โทรศัพท์ บางอันยังเชื่อมต่อสายอยู่ลองเข้าไปเช็คดู อ้อ อันนี้ก็คงจะเป็นโทรเรียกนิโคใช่ไหม <coughs> โทรดีกว่ามาลองดู
電話線は無事なのか。
ดูเหมือนโทรศัพท์จะยังไม่เจ๋ง กว่าจะรับได้อีกเจ้าบื้อ กดการโทรตั้ง3รอบจะบอกอะไรให้นะขอแค่นายโทรมาฉันก็จะรีบไปที่นั่นเลย นิโค ใจเย็นๆสิ โอ้โห เรื่องมาอย่างนี้เลยเหรอ โอเคมา คุณสามารถโทรเรียกของอ๋อนี่ไงสามารถซื้อ skill อะไรได้อย่างนี้ครับ งั้นมันเข้ายัง อ๋อเข้าด้านนี้เหรอ มา พอดี <coughs> อยากจะอัพอะไรบางอย่างเยอะแยะเลยแหละเพราะเรามี ยังไงมีเยอะมาก อันนี้เรียนรู้เลยครับเอาไว้โดดหลบ แล้วก็ บูโรส คัดเลือกอัพ มา 35,000 โอ้โห โอเคแค่นี้พอ <laughs> จะหมดแล้ว มันเหลือน้อยมากเลยมันจะไม่เหลือแล้วอะ โอเคเราจะไปกันต่อเลยตรงนี้ มา ชุบ อ๋อ มันเท่จริงๆเลยว่ะ
くせえ車だな。
ไม่ให้โทรเรียกหมอมาหรือเปล่า เจ้ามนุษย์ ไม่คิดเลยว่าจะยังมีคนที่รอดชีวิต ว้า ตัวอะไรวะเนี่ย
生きてて悪かったな。
โทษทีที่ทำให้ผิดหวังนะ
それより男を見なかったか。
ว่าแต่เห็นผู้ชายแถวๆนี้บ้างไหม
待ち合わせしてんだ。
ประมาณตัวประมาณเนี้ยถือไม้เท้าพอดีนัดกันไว้
杖をついたやつってねえよな。
หรือว่าแกกินเขาไปแล้ว เลือดมนุษย์คือเครื่องสังเวยอันมีค่า การกินพวกเจ้า ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้น ข้าจะใช้เลือด ทุกหยดเพื่อปกครองโลกปีศาจในฐานะราชา คือคำรามจังเลย
おお、
ราชา
お前が
แกเนี่ยนะ
どうかな。
ไม่รู้สิ
確かにでかいけど特技もねえし頭は空っぽだろう。
คือก็ตัวใหญ่ดีนะแต่ดูเหมือนว่าพวกลิงแขนยาวหรือขี้โม้ไปเรื่อยมากกว่า
ギャラじゃないぜ。やめとけよ。
ไม่ได้ว่าเลย เจ้ามนุษย์ชั้นต่ำ รู้ไหมว่าข้าผู้นี้คือใคร ข้าจะแสดงให้เห็นความโกรธของ โกลแอดผู้ยิ่งใหญ่ คุยกันดีๆก็น่าจะดุทำไมวะ นั่น หม่ำเข้าไปแล้วครับ แล้วปากมึงก็มีเนาะ อะไรวะเนี่ย <laughs> เย้
手品か。
<laughs> โคตรเจ๋งเลยว่ะนี่
おい、他に特技は？
ไปปาร์ตี้มาหรือไง กวนตีนชิบหายเลยเนโร เนี่ยไม่แปลกใจเลยนะครับที่แม่งไปไหนโดนเขากระทืบเอา แกจะต้องเสียใจ ใช่ก็อาจจะนะ แต่เสียใจที่ต้องฆ่าแกก่อน เจ้ามนุษย์อวดดี แกนั่นแหละที่จะต้องตายอุ้ยโดน อย่าพึ่งสิโกลาแอดใจเย็นๆ มาถึงก็มันจะหลบบอลยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เย้ยมัน โหหน้าสั่นไปดิหน้าสั่นไปดิเพิ่งไปอัพปืนมาเมื่อกี้ไม่อยากจะโม้ แต่ทำไมเหมือนเราโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวเลยวะ มาดิ มาดิมาดิมาดิโดนอีกแล้วว่ามันหลบยังไงวะเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้เราค่อยๆต่อมันไปก่อนนะครับ ไอ้ควายไม่ตกอ้าวตกนี่หว่า โอเคขอโทษ รีบไปไหนล่ะพี่ ฮ่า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  เจ้าตัวสัตว์พระพลังของข้าจะนะ มันหลุมสุดของแกนี่นาตามสบายเลย งั้นข้าจะบี้กระดูกเจ้าให้ละเอียด ใจเย็นๆใจเย็นๆแป๊บนึงชาร์จดาบก่อนชาร์จดาบก่อน เพื่อให้มันแรงขึ้นไงให้มันแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้มันแรงขึ้นไงแต่การโดนเขาสวนกลับมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วนะ ใจเย็นนะโกแลสคือไม่มีแขนแล้วอะ มาดิมาเด้ มาเด้ เฮ้ย มันหลบไม่ได้วะหลบยังไงวะเนี่ย ปั๊บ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  หยุดโดดไปมาสักที อะไรอะเรื่องของกูกูจะโดดทำไมไปด้านนอกแล้วเว้ยราชาผู้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งเฮ้ยเจอแขนเจอแขนเจอแขน อ่ะเก็บเก็บเก็บ โอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้กัวละแอด ช่วยใจเย็นๆ ก่อนจะได้หรือไม่ โปรดฟังข้าก่อน อุ้ยโอหังยิ่งนัก กินนี่ซะไอสวะ รุนแรงจังเลยอ่ะพี่ ใจเย็นๆสิ เราค่อยๆเล่นกันไปค่อยเล่นกันมาผมไม่กล้าเข้าใกล้ตัวมันนะเพราะว่าโดนมันตบเอาแป๊บนึงเรายิงต่อๆไปก่อนเฮ้ยได้มามา ยิงไปก่อนยิงต่อๆไปก่อนเก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือด โอเคมา พร้อมบวกมากตอนเนี้ยเราจะยิงมันอย่างเดียวไม่ได้เราต้องซัดกับมันเราต้องซัดกับมันเราต้องซัดกับมัน ต้องซัดยังไม่ทันได้เข้าใกล้ตัวมันเลยมันเลยวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นกูแล้วใจเย็น รู้แล้วว่าโมโหแต่ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะโอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ช่วยใจเย็นๆได้หรือไม่ เจ้าจะโอหังเกินไปแล้ว มันจะตบมันจะ ไม่ ต่อยอะไรต่อยอะไรต่อยลมหมออุ้ย ขอโทษกันแล้วกันนะ ใจเย็นสิอย่าเพิ่งห่วง ทำไม มนุษย์ธรรมดาอย่างแกทำอย่างนี้ได้ ก็แค่ปีศาจธรรมดาเหมือนกัน มาจบเรื่องนี้กันดีกว่าไอ้สวะ ฟันอะไรเนี่ย ยิงมันทุกครั้งเลยเนี่ยมาเฮ้ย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 อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วมันจะดูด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  โอ้ยหยุดสักทีโอ้ ไอเวน ความตายจงลงมาหาเจ้า โอ้โหเฮ้ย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  ใจเย็นๆสิ ทำไมมันโหดร้ายจังอ่ะ มันวิ่งกับโอ้โหโอ้โห โอ้โหวิ่งเข้าใส่เลย มันโดดเข้าใส่เลยมันกิ้งใส่เลยครับเมื่อกี้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้บังอาจมาวิ่งใส่กูได้ยังไง งงมาแล้วมันดูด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 มันจะดูดอีกรอบ โอ้มันไม่ดูดหรอกมันระเบิดพลัง อยากทำอะไรก็ทำไปนะเพื่อน อยากทำอะไรก็ทำไปอยากทำอะไรก็ทำไป อยากทำอะไรก็ บอกแล้วโดนมาซัดเอาเลือดเหลือนิดเดียวแล้วน่ะ แต่ โหนี่เหรอว่าราชาปีศาจ ข้าจะต้องไม่มาพ่ายแพ้ในที่แบบนี้ ผลไม้เป็นของข้า ข้าจะต้องปกครองโลกปีศาจไม่ใช่เจ้านั่น มาถึงยูลิเซนน่ะเหรอ
あ
อ้าว เอาวีมาแล้วเหรอ
我は嘆き
ข้าขอสาปแช่งแห่งโชคชะตา
自らの星を呪い、
ด้วยความเศร้าและความโศก
我が愛しき人は覚悟高め、
ที่ทำให้ข้านั้นมีความรัก แต่กลับไม่อาจเอื้อม
我低めし星を。
อะไรอ่ะบทกวี โอ้โหเสือดำ เดี๋ยว ทำแบบนี้ได้ไม่ทำมาไม่มาทำตั้งแต่แรกวะ ทำไมเจ้าถึงได้
迷い子よ、
ผู้หลงทางเอ่ย
家へと帰。
จงกลับสู่ภพภูมิ โอ้โหแค่จิ้มมันก็ตาย กูนั่งฟังตั้งนาน ทั้งยิงทั้งฟัง
食われちまったのかと思ってたぜ。
นึกว่าจะต้องแค่นายออกมาจาก
腹の口でな。
ไอ้ฟันเจ้านั่นซะแล้ว
遅くなってすまない。
ขอโทษทีที่มาช้า
少し
พอดี
読書にふけっていてな。
มัวแต่อ่านหนังสืออยู่
あっそ、すげえ面白そう。
ดูท่าจะสนุกมากเลยละสิ พังแล้ว
それより
แล้ว
ダンテはあの中か。
คิดว่าดันเต้ยังอยู่ในนั้นไหม
ユリゼンに敗れたとすれば、
ถ้ายูริเซนฆ่าเขาได้จริงๆแล้วก็
今頃とっくに奴の体は
ป่านนี้เขาคงจะปลิวออกมาเหมือนกับ
クリフォトの養分だな。
เกษตรของไคฟอสแล้วล่ะนะ
なんだクリフォト。
ว่าไงนะ ไคฟอสไง
魔界に入るあの大樹の中で
มันคือต้นไม้ที่ขึ้นมาจากโลกปีศาจ
人の血を吸い成長する。
มันเติบโตด้วยเลือดของมนุษย์
血を吸われた人間は
ที่มัน สูบมาจากเลือดมนุษย์แบบนั้นยังไงล่ะ
見ての通り
สภาพคนที่โดนก็จะเป็นประมาณนั้น
あのありさまだ。とにかく
อะไรก็แล้วแต่เหอะแต่เราต้องรู้ให้ได้
行ってみるか。ダンテが生きてるってんなら助けりゃいい。
ถ้าดันเต้ยังอยู่ เราก็ต้องไปช่วย
待て。
แต่ถ้าไม่ เดี๋ยว
その前に
ก่อนอื่น
まずクリフォトの根を
เราจะต้องไปทำลายรากของไคฟอสซะก่อน
駆除するべきだ。
เอาเสือดำยังอยู่เหรอ
ブイ、
วี
お前何者だ。
นายเป็นตัวอะไรกันแน่ โอ้โหเนอะ
遅刻だが文句はなし。
รู้แล้วรู้แล้วฉันมาช้าเงียบหุบปากไปซะ
道が狭くてな。
ถนนมันเต็มนี่
おい、お前が V か？
เอ้ยนายคือวีสินะ
それ取ってくれ。
เฮ้ หยิบไอ้นั่นให้หน่อย
それそれ、足元。
นั่นนั่นนั่นตรงเท้านาย โอ้โห เอาไปดมด้วยอ่ะ
うわあ、いいね。
หูหอม
こいつは傑作が生まれる予感だな。
ต้องสร้างอะไรจริงๆที่ทำได้เยอะนี่แน่ๆเลย
よく嗅げるな。
เมื่อกี้เธอดมมันเหรอ
何か分かってんのか。
รู้ไหมว่ามันเคยอยู่ตรงไหนมาก่อน
お前のクソ。
ในรูตูดน่าเหรอ
作戦会議だ。
กลับไปทำงานซะไป อ้าว เอาอีกละ นิโคจะมีของประดิษฐ์มาให้เรามาซื้ออีกแล้วแน่ๆเลยครับ เกรด A แน่นอน นั่นแหละ โอเคครับผมจบคลิปสำหรับเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
It feels right. It feels right.